คุณตำรวจหนูไม่ได้ทำอ่ะคุณตำรวจคุณตำรวจดูนะ เอาไปกู โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA V 5M Serve CC City กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับเซิร์ฟของผมนะครับก็มีอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะมารีวิวกันในวันนี้ถ้าพร้อมกันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับก่อนเริ่มดูคลิปเนาะไป
สวัสดีทุกคนนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมมีช่องมาแนะนำทุกคนนะครับผมนะซึ่งเป็นช่องที่มีวิดีโอน่าสนใจมากบอกเลยสำหรับผู้คนที่สนใจในการสร้างรายได้พิเศษจากสกุลเงินดิจิตอลนะครับผมคุณสามารถเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ได้ที่ช่องของพี่แทนเลยนะครับผมนะเพียงคลิกลิงก์วิดีโอใต้คลิปนี้ได้ทำการกดติดตามช่องแทน Official นะครับผมนะมีวิดีโอหลายรายการที่คุณสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรีเลยนะครับและตอนนี้พี่แทนเขาต้องการผู้ติดตามเพิ่มนะครับผมนะจึงจัดกิจกรรมแจกรางวัลใหม่นะครับผมนะโดยมี 3,000 ดอลลาร์ผ่านบิตคอยน์เป็นเงินรางวัลนะครับผมเพียงแค่กดติดตามช่องของพี่แทนนะครับผมนะและแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆใต้วิดีโอบิตคอยน์นะครับผมเพื่อลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดี 3 คนที่จะได้รับส่วนแบ่ง 3,000 ดอลลาร์ผ่านบิตคอยน์ได้เลยครับผมโคตรแจ่ม
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเซิร์ฟเรานะครับมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตอนนี้ก็จะมีอาชีพ มีเรื่องน่าเศร้ามาบอก เฮ้ยใครตายตอนนี้วะเนี่ยไม่ใช่เศร้าเรื่องคนตายเมื่อกี้นะครับมันมีเสียงอะไรมารบกวนย้ายที่แป๊บซึ่งเรื่องน่าเศร้าที่ผมจะบอกคนดูนะครับก็คือ ไม่อยากบอกเลย เซิร์ฟเราใกล้เจ๊งแล้วครับคนเล่นไม่ค่อยจะมีอะ เข้ามาวันละ20 30เศร้า คงเปิดได้อีกไม่ถึงเดือน2 เดือนก็เจ๊งแล้วล่ะครับเฮ้ยเด็กแว้นนี่ไหนวะ เย็ดแม่ ล้อเลยนะครับเซิร์ฟผมนะครับไม่ปิดอย่างแน่นอนเนาะซึ่งอัปเดตที่เข้ามาใหม่นะครับคุณดูเห็นเกาะตรงนู้นไหมครับข้างหน้าผมนั่นน่ะที่มันมีวงแดงๆอะไรตรงนั้นน่ะนะครับอันนั้นก็คือเกาะลิงซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเกาะลิงเนี่ยมันคืออะไรปะเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าบินไปเลยละกันนะครับตรงนี้ มาถึงแล้วเกาะลิงนี่ไงมีลิง spawn แล้ว ทำอะไรอะทำอะไรอะ เอ้ยทำไรหนู ปิดตัวเผา มันจะต่อยกูอย่าเฮีย เอามันฆ่ากูเลย โอ้ยเตะซ้ำด้วยไอ้ลิงเฮีย หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าฆ่าลิงไปทำไมซึ่งถ้าเราฆ่าลิงเนี่ยนะครับเราก็จะได้ของที่ drop มาจากลิงนั่นก็คือแป๊บนึง จะเป็นกล้วยนะนี่ กด E เพื่อเก็บกล้วยซึ่งกล้วยนะครับก็จะสามารถนำไปแลกเป็นแฟชั่นได้นะครับพวกกระเป๋าลิงหมวกกล้วยประมาณนั้นซึ่งก็สามารถแลกกับแอดมินได้เลยนะครับซึ่งก็จำนวนนี้ผมไม่รู้นะว่าต้องใช้กี่ชิ้นแล้วก็อย่างที่2ก็จะนำไปเป็นอาหารได้นะปรุงอาหารเช่นไอติมอะไรรสกล้วยสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็จะมีที่ให้ทำอาหารอยู่นะครับก็หาเอาเองกูก็ไม่รู้แล้วก็จะมีอัปเดตยิบยิบย่อยๆอีกเยอะเลยนะครับพวก บ้านนายกสภาอะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละก็ลองมาเล่นกันดีกว่าเนาะจะได้รู้นะครับในเมื่อเรารีวิวอัปเดตครบกันหมดแล้วอ่ะ เราก็ไปปั่นคนกันเลยดีกว่า ยาวซึ่งผมนะครับก็จะใช้ skin เนี่ย skin เด็กเป็นไอเด็กเกรียนเสกอะไรออกมาขับดีนะ เอาเวฟดีกว่าเวฟเลยนี่โคตรเด็กแว้นนะอีเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยอีเตเลเฮ้ยเฮ้ย ขายังไม่ถึงพื้นเลยอีหนูโอ้โคตรแรงอ่ะเวฟร้อยพ่อมึงเหยียบ200นี่โอ้ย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 
Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari.
เกิดอะไรขึ้นนี่ ตำรวจไล่จับโจรเหรือเราเป็นเด็กดี เราต้องช่วยตำรวจหนูจะเป็นพลเมืองดีครับ โทรมาทำพ่อมึงกวาดคลิปอยู่
ขอโทษครับ
หนูมาแล้วหนูเซ็งตำรวจหนูเซ็งตำรวจหนูเซ็งตำรวจ ไอเวน ไอชั่วไอชั่ว ไอชั่วไอชั่วไอชั่วหยุดไอชั่วหยุดไอชั่วหยุด ไอชั่วหยุดเดี๋ยวนี้คุณตำรวจรอด้วยคุณตำรวจหนูไปด้วยคุณตำรวจหนูไปด้วยให้หนูขับให้หนูขับให้หนูขับ
เอ้ยไปไป
คุณตำรวจขึ้นมา
เอ้ยตอนนี้ลิงบาบอสลิงกับบาบอสกำลังไป
อะไรนะเรียกกูว่าไงนะเรียกผมว่าไงนะครับคือโดนไล่ออกจากตำรวจปะ
อ๋อไม่เป็นไร
ตาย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  ยาฮูยาฮู ลงมาลงมา ลงมาลงมาไอคนชั่วไอเลวไปแล้วจ้า โอ้โหเย็นแม่เขาน่ากลัว มา กูชอบเดี๋ยวได้ตายทั้งสอนอมา แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสามมาดิมาดิแตกสี่เหลือมึงคนเดียวแล้วไปไหน นี่กูล่าตำรวจกูล่าตำรวจ ไปไหนไปไหนล่วงไปไหนดิกูทำไม มึงต้องไล่กูไม่ใช่หรอไปไหนมึงไปไหน โอ้โหพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยให้พ่อมึงไล่นะ หนูยอมแล้วหนูยอมแล้วหนูยอมแล้วครับอย่าจับหนูเลยนะ
กด Y ครับกด Y
ไม่เอา
คุกเข่า
หนูไม่อยากเข้าคุกยังเด็กหนูอายุ22เอง
คุกเข่าลง
ก็ได้แต่พี่ทำอะไรหนูนะ
โอเค
อ๋อ ไม่ทำอะไรหนูเลย
แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์จับเด็กได้แล้ว
ตำรวจจับไป
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ที่สอนอไม่รู้อม
ไปลงไป
จริงเหรอมีลูกอมจริงเหรอครับ
จริงครับ
มึงมันตอแหลหัวทองไอ้งอก
โอ้ย
อ่าฮะล้อเลียนล้อเลียนเหรอใส่ตูดใส่ตูด
ทำร้ายเจ้าหน้าที่สลบจนสลบนะ
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะฮะ
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
เคยแบบเล่นอยู่ดีๆแล้วแอดมินหายอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
คุกเข่าคุกเข่า คุกเข่าให้หมด
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ปากดีนะมึงอ่ะฮะ ไป มึงด้วยงอกหลอกกูลูกอมไม่มีหรอกเฮ้อไปดีกว่าว้าว โคตรมันนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมเมืองเป็นอย่างเงี้ย ทำไมไฟมันตกอ่ะ เฮ้ยใครทำอะไรเนี่ยอะไรอ่ะมันบั๊กอะไรอ่ะ อ้าวกลับมาแล้ว สงสัยนายกลืมจ่ายค่าไฟ โอ้ยกลับมาทำงานดีกว่าไส้กรอกครับไส้กรอก ขายไส้กรอกครับ ซื้อไหมครับ
อะไรกี่บาทอะครับ
อะไร10 บาทครับ
นี่ครับเอาหนึ่งอันครับ
ได้ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทำให้ครับ
พี่บอสขา
ใส่ซอสอะไรดีครับมีมายองเนสกับ มะเขือเทศครับ
ผมอยากได้ขาวๆขุ่นๆนะมีไหม
น้ำอะไรครับกามากลัวกลัว
เดี๋ยว ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ยชิ้น
ละ10 บาทครับ หนูช่วยแม่ขายช่วงโควิดครับ
ไม่แล้วแม่อะ
แม่นอนป่วยอยู่บ้านครับติดเตียง
อุ้ยเด็กดีจังเลยอะครับ
ไม่แล้วน้องครับไอ้ป้ายนี่จริงไหมเนี่ยเป็นไส้กรอกเนื้อหมาไหมครับหรือว่า
ไม่ใช่ครับอันนี้ มือนี้ก็ช่างคิดเนาะ
ก็พี่เห็นว่าป้าย
โอ้ยใครมันมาเบิ้ลเฮียให้โคตรน่ารำคาญเลยว่ะ
พี่
อันนี้ขายอะไรครับนี่อันนี้ขายอะไรครับนี่
ขายไส้กรอกครับพี่ชายอยากกินไหมครับชิ้นละ10 บาทครับ
แท่งละเท่าไหร่อะครับ
10 บาทครับ
ไม่กินครับไม่น่าอร่อย
ไปไกลๆส้นตีน โอ้ยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยหนูโดนเตะ หนูงอนหนูไม่ขายแล้วหนูบิด10 บาทหนูบิดกูบิดแล้วจ้า นี่เป็นตาลิกอ่ะอย่า อย่า
ไอ้ลัง
เอารถกูบากรถกูบาก
ไอ้ลังเอาไม้หนึ่งลัง
ไอ้เหี้ย อะไรนะ
ไม้หนึ่งลัง
หลังพ่อมึงอ่ะกูคนไทย หนูกลับบ้านดีกว่าหนูจะไปหาแม่ แล้วอยู่กับกูไอ้เหี้ย
ไม่เลขอะไรครับเดี๋ยวผมให้เพื่อน
เลข159ครับ
ผมให้เพื่อน
เฮ้ยมันยัดศพกูมันยัดศพกูตำรวจตำรวจตำรวจอยู่ไหนตำรวจตำรวจทีดีอาร์ตำรวจทีดีอาร์คนศพ ตำรวจทีดีอาร์ไปนู่นแล้ว อ๋อหนูขอโทษไส้กรอกครับไส้กรอกร้อนๆครับ ไส้กรอกร้อนๆครับไม่ขายครับ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย ไอ้เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ย กลัวแม่งแน่เหี้ยกลัวแม่งแน่
ไอ้ล่างล่างล่างเป็นบ้าล่างรถพี่พังว่ะ
โอ้ยแม่งไม่โดนเลยอ่ะ นี่แน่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  ว้าร้านหนู ร้านหนูพังไอ้เหี้ย นี่ มึงทำร้ายกูเหรอทำร้ายคนสู้ชีวิตเหรอไอ้เหี้ย โอ้ GDR มึงไปดีกว่ายาฮู นี่ทำซาเล้งทำซาเล้ง ไอ้เหี้ยไม่ยังได้อ่ะ ขับ GDR ขายฮอทดอก อย่างบ้าไอ้เหี้ย กินฮอทดอกไหมครับฮอทดอกครับทีละ10 บาทครับฮอทดอกทีละ10 บาทครับไปขายแถวอื่นก็ได้วิ่ง อุ้ยตำรวจไล่จับหนูทำไมอ่ะ หนูแค่สู้ชีวิตเฉยๆคุณตำรวจมีอะไรหรอครับคุณตำรวจอยากกินไส้กรอกหรอทีละ10 บาทครับ คุณตำรวจทำอะไรอ่ะคุณตำรวจทำอะไรคุณตำรวจหนูไม่ได้ทำอะไร คุณตำรวจคุณตำรวจหนู เอาไม่กลัว คนดูช่วยด้วย คนดูแบบคนดูดูดิ เขาหาอะไรอ่ะหนูแค่ขายไส้กรอกดูพี่ดอปล่อยหนูลงนะปล่อยหนูลง
แม่ใคร
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนรังแกโอ้โหรังแกเด็กไอ้เหี้ย
ไอ้ล่างอยากกินไส้กรอกไอ้ล่าง
ไอ้หลังพ่อมึงอะไอ้หลัง
เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจจับมัน
กูหนีแล้วจ้ากูหนีแล้วจ้า กูหนีแล้วจ้ามาแล้วจ้ารถใครอ่ะอันหน้าขมำเลยกูไอ้เหี้ยโอ้ยเกินกูเกินโอ้กูตายเลยกูตาย น้องโลนช่วยพี่ด้วยน้องโลนช่วยพี่ด้วย เอามาแล้วล็อกแขนมึงยืดได้วะ ดูสภาพกูสิคนดูไอ้เหี้ย กูไม่ไหวแล้วมึงตาย มึงตาย มึงตาย ตาย ตาย รถพยาบาลเหรอ นี่รถพยาบาลรถพยาบาล โอ้ยโอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยค้างเลยครูเย็ดแม่ ทำอะไรต่อดีวะ อ๋อรู้แล้วปล่อย airdrop ให้เด็กๆเล่นกันดีกว่าปล่อยตรงไหนดีนะปล่อยตรงไหนดีเอานอกเมืองดีกว่าคนจะได้แห่กันมาเยอะๆตรงนี้ดีกว่าทะเลทรายซาฮารา นี่แหละโคตรไกลปะปล่อย airdrop กันเลยดีกว่าพร้อมแล้วนะ3 2 1 ไอ้เหี้ย ไปเอาแม่ดอกไปเอาแม่ดอก ยังบ้าคนดู เอาสวัสดีน้องโลนมาด้วยเหรอ พี่ขออุ้มหน่อยสิ
มาครับ ได้ครับอยากกินนมอ่ะอยากกินนมคนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ทะลึ่งนะเราอ่ะ
หนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ
ทะลึ่งนะพี่ไม่เคยสอนให้เป็นคนทะลึ่งนะ
หนูขอโทษ
นี่แน่
อย่าทำน้องหลุดมือนั่นแหละอย่าทำน้องหลุดมือนะระวังตกนะ
ไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอกนี่แหละเฮีย ลงไป กิ้งเป็นสไลเดอร์เลย เย้คนเริ่มมากันแล้วว่าเย้ดูดิ
พี่หลังรับอุ้มหนูหน่อย
ได้ครับ
พี่หลัง
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
จะทำอะไรพี่อ่ะมึงจะตุดกู
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
มึงจะตุดกู
เด็กสาวเดินปีตูดไอ้ล่าง
ช่วยด้วย ช่วยด้วยมึงจะตุดกูเอาไป
โดนต่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
คิโมจิ เฮ้ยคนมาแล้วว่า
เอ้ยรถแพงอย่าครับน้อง
หนูขอโทษครับ
ถือว่าพี่ขอ โอเคน้องตัวเองทำดีมาก
ปากดีนะมึงอ่ะปากดีมาสั่งสอนกูฮะมึงเป็นใคร มึงเป็นใคร โอ้ยโอ้ยน้องอย่าถือนั้น
เออมันขโมยอะไรของเราด้วย มีคนขโมย
น้องวางลง
มีคนขโมยไอ้ดอกเรา
วางลงเดี๋ยวนี้ พี่สั่งให้วางลง
ได้เลยครับหนูขอโทษ
อย่าดื้อนะพี่ฟ้องแม่นะ
หนูวางแล้วหนูวางแล้วหนูวางแล้ว
อย่าดื้อนะ
ขอโทษ
อย่าถืออันนั้น นี่แน่ว้าวกูฆ่าเด็ก แขนยืดได้แขนมันยืดได้
นี่น้องมือหรือลูกไม่ได้เนี่ยซัด
เฮ้ยหนุ่มจะราดน้ำมันไหมอะหนุ่ม
อะไรครับหนูรดน้ำต้นไม้ต้นไม้ไม่ได้ตายเนี่ยครับ
น้องหลังรักโลกหรือเปล่า
รักมากครับ โอ้เมื่อมีไฟ ลุกขึ้นแดงจ้า
โอ้โหน้องหลังไม่เคยเห็นไฟเหรอครับ
หนูยังเห็นมันอยู่บนตัวพี่อ่ะ
อย่าครับอย่า
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
ไปแล้วจ้า
หนูขอได้ไหมครับหนูขอได้ไหมครับ
ไอ้ภูมิ ขอตีนตัว
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
หนูขอของหนูอ่ะหนูจะเอาอ่ะข้างในมันมีเบนเทนอยู่มีออมิทิก
อย่ กูตาย นี่กูตายกูบักกูยิงส่งเก็บพร้อมกันฮัลโหลเก็บพร้อมกัน
หนูจะแปลงร่าง เก็บกันไปเลยครับเดี๋ยวหนูให้น้ำนะ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ร้อนไหมนี่หนูรดน้ำให้พี่นะหนูรดน้ำให้พี่หนูรดน้ำให้พี่
นี่
เอ้ย เสียงอะไรใครไปอะไรอ่ะใครไปไอ้ดาบ้า ต้องใจสิ่งตัวเองเย็นแม่เมื่อกี้ต้องใจสิ่งตัวเองจริงคนดู เสียงอะไรวะมันไปตรงไหนวะ ไปตรงไหนไปตรงนี้เหรอ ไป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 เร็วน้องลัง
ไปเอา airdrop
แซงแล้วจ้า ยา
ชอบชอบชอบ เอาอีก
เอาอีกเหรอ ไอ้เหี้ยเกือบตายไปตรงไหนนี่ไปตรงไหนนี่ ปั่นจักรยานกัน ไอ้เหี้ย แม่งตัวติดกระโซ่
ไอ้ลังไอ้ลังไอ้ลัง
ว่าไงครับ
มีตัง
อะไรนะ
มีตังวะ
ตังอะไรอ่ะหนูไม่มี
สนปะ
ฟรีไม่ได้หรอครับหนูขอลอง test ได้ก่อนได้ไหม
ได้
ขอลอง test ก่อนขึ้นมาขึ้นมา
วิธีใช้ก็กดตัวนั่นแหละตัวนั่นแหละเออตัว E อ่ะ
มันทำอะไรได้หรอครับ
ก็กดตัว E อ่ะลองกดตัว E เลย
อ๋อตัว E เหรอ
ชอบชอบ
airdrop มาแล้ว airdrop มาแล้ว พี่ครับกดตัว E ทำอะไรได้ครับ
อย่าดีกว่าครับ
เออหนูอยากลองอ่ะ กดตัว E ทำอะไรได้ อะไรอ่ะมันจะไปอีกด้วย ไอ้เหี้ยตกใจ ถอยถอย โอ้ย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  โอ้ยคิดว่าเติมรถเดี๋ยวนี้แล้วจะชนใครก็ได้เหรอ ไปไหน ไอ้ ชนคืนชนคืน
มันเข้า
เฮ้ยไอ้ เกือบตายแล้วเกือบตาย ไปไหนครับไปไหนครับอ้าว
มันอยู่ข้างหลัง ไปนี่แล้ว
เฮ้ยใครอ่ะอุ้มสาวมาด้วย
อันนี้เฮลบอยหรือเปล่า
เราอุ้มแม่เราอยู่
อ๋อนี่แม่นายเหรอ
ใช่
แม่นายน่ารักจังเลยอ่ะเราขอได้ปะ นั่นแม่นายเหรอ
ใช่แม่เรา ทำไมนายทำอย่างนั้นทำไมนายทำเสียงอย่างนั้นน่ะ
เอ้ย นี่ไงเหี้ยอู้
คนนี้พูดนี่เป็นใครอ่ะ เขาแก้ผ้าด้วย เขาตาย
มีคนเติมน้ำมันด้วยแหละสวัสดีครับ
อย่าพี่บอสอย่า
เติมไปหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ
เติมไปหรือเปล่าครับ
เติมเป็นครับเติมเป็น
เติมไงอ่ะ
ครับกด E ทำไมได้
กด E ครับ
เอ้ย ไอ้เหี้ย บึมบัมซัมเบ้
ผมไม่ได้โดนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เอาคันนี้ไปขับเท่กว่าตั้งเยอะรักโลกหน่อยสิไป
ไม่เป็นมลพิษ
เอาไป
ได้ครับ
ไปชิงไอ้ดับมาให้ได้นะ
ไม่ได้ครับ137แม่งโหดเกิน
โอ้ได้เดี๋ยวกูช่วยมึงไปไปไปโอ้ยไม่ขี่บีเช็คไอ้ยี่อย่างบ้าไปเว้ยวัยรุ่นสองล้อไปเอา airdrop
มันมีสนับ
แต่กูมีปืนไงไหนแก๊ง137อยู่ไหน นี่คนนี้มันยังมีกับมึงอ่ะไอคนขับจักรยานอ่ะ
เฮ้ยไอสัตว์
เฮ้ย ไม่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  น้องชายหนีไปน้องชายน้องชาย ไม่
เปรี้ยวอุ้ย
ไม่ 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 กูเชื่อใจมึงมึงไปสู้กับมันไปเชื่อใจกูเชื่อใจมึง ไอ้น้องชายเดินไปเปิดเลย ไป Nope. เอ้ยไหวกับมันมึงไหวกับมันเชื่อกู น้องชาย
อย่าลุม
น้องชายไหวกับมันน้องชายไหวกับมัน
กูเฮ้ย
ทำไม
โอ้ยอุ้มเหี้ยหลังดิอุ้มเหี้ยหลัง
อย่าทำอะไรหนูอย่าทำอะไรหนู
เอาหลักไปเอาหลักไป
อย่าทำอะไรดูอย่าทำอะไรดู137ช่วยด้วย137ช่วยด้วย เนี่ยคนเนี้ยคนถอดเสื้อจะเอาอ่ะ
บอกหลัก
มาด้าไม่ค่อยดีนะว่าปะ
เอ้ยมา นี่
มาด้า
กูคุยกับสาวอยู่กูคุยกับสาวอยู่
ลำโบดีกว่าเยอะ
มาด้ากระป๋องจริงกระป๋องมากกระโหลกโป่งมาก
ได้ ที่นี่ได้ มาด้ากระป๋องเหรอ กระป๋องเหรอ โอเคครับคนดูใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไอบอสกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไอบอสก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ GTA part ต่อไปนะครับอยากให้ทำอะไรนะครับก็เม้นมาเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้ตามขอจ้า สำหรับวันนี้ See ya
Happy birthday พิงนี้ for you ให้วันนี้เป็นวันที่ดีอาจไม่มีของขวัญมากมายให้เธอเหมือนใครคนอื่นเขามีแต่เพลงที่ให้เธอไป ไม่รู้ว่าเธอจะชอบไหม